ค่ะ วันนี้แม่ค้ามาส่งเป็ดลูกค้าอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ เกี่ยวข้าวออกใหม่ๆ กระโดดลงค่ะ ช่องทางพี้มาเปิดแล้วท็อปเอ้ย ท็อปทางพี้ เอาไปไวแท้ ไปลูกไป พระเยซูโทรมาบอกให้ข่อยไปจับเป็ดอยู่จ้า จ้า ฮอด คันไปให้ลาวอยู่ เออ
เปลี่ยนเป็ดไป ถ้าเปลี่ยนพร้อมกันเด้อพะนะ เดี๋ยวกูมาถามเราแน่
เราว่าเราบ่ได้เลี้ยงเลย เราว่าเรายาก เพราะว่าเรายาก มันยากข้ามยากข้ามไข่บ่หั่น เรานี่เหรอ อยู่หั่นเราลูกเดียวอยู่เหรอ พอแยกเพิ่นจะค่อยยากกันเนาะ เอามาดึงให้มึง แต่มันหยาดแห้งหลายเห็ด ทุ่งขว้างเกี่ยวข้าวใหม่ๆ สวดมันลง ยายว่า 70 บาทมันมอ ในรถให้ดอกบ่ยากดอก ที่รถให้ดอก พุ้น ไปหากินละพุ้น ไป